ยิงออกกัน
พี่บอกเครื่องมือพี่ทำไมมัน หน้าตา ไม่ค่อยสวยเลย
ถ่ายเครื่องมือดีๆเลย
<laughs> เขาเรียกว่างาน handmade
ติดดีไปเลย
งาน handmade
มันจะติดป่ะ
มันพอดีไหมอะ มันไม่เข้าไม่ได้หรอ
พอดีพอดี
เข้าได้อยู่
กึ่งมาพอดี
แต่ว่านี่แม่ไอ้ตัวนี้นี่ เอ้า
แต่มันลำลำไปอีกหน่อยนึง
แม่
เออ
แต่ว่า
แยกปะ
ไปซีลเราต้องใส่ซีลก่อน เอาซีลมา
ต้องใส่ซีลก่อนดิ
เยอะ โอ้จ้างโรงกลึงทำก็ได้อย่างนี้
อ้าวแล้วเขาใส่ฝั่งนี้เหรอ ใช่ไหม
มันหลวมแล้ว
เออมันดูอะไร
นู้นดูในนู้น
ไม่
ดูข้างในนู่น
ดูนี่ เออ
ขาวๆนู่น
เอาไปไม่
ดันไอ้ลูกสีอะไรนะสีดำอะไรเมื่อวานนะที่ลองอะเข้าปึ๊กอะ
เออ คือเราดันปีกน่ะ พอมันแน่นปุ๊บปีกมันบาน
เออ
แต่ถ้าเราดันตัวฐานเนี่ยมันก็จะไม่บาน แล้วเราต้องดันในตัวสีน้ำตาลนี้ด้วย แต่ตัวเนี้ยมันโดนสีน้ำตาลด้วยก็โอเค แต่ถ้าไอตัวใหญ่อะมันไม่โดนสีน้ำตาล เอาแล้วฝาไม่เอามาให้ด้วย
ฟ้าแหละ
ฝา
เอาเหรอ
เหมือนกัน เอาเบอร์17ให้นะ
นี่มันได้เหมือนกันมันยากตรงไหน
อ่ะ
<laughs> เออมันยากตรงไหนหมุนเข้าไปเรื่อยๆ
เขาจะบอก
จะตรงไหมนะ
ไป เอา
เราก็หมุนตามหลัง
เอาไป
มันจะเข้ารูปไหมอะ
เอาปะ
ไม่แน่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวถอดเขาจะบอก
เอา หมุนเข้าไป
มันต้องเอาอันนี้มาจับตรงนี้หน่อย
เอาอะไร
เอาคลิปล็อกก็ได้คลิปล็อกมาจับ โอเคไหม เครื่องมืองง
เจ้าก็เสียคำบอกไป คอยว่างงๆมันก็คืองงๆนะ ไปเบิ่งแวบเดียวหนึ่งมันก็คือเครื่องมืองงๆน่ะ จ้างลงกึ่งเฮ็ดให้ก็ได้ครับ
เครื่องมือ
โอ้ยถ่ายวิดีโออยู่บ่
อ๋อ
เขาจะไม่คอมเมนต์นะ
เอออันนี้ทำว่าเครื่องมือแต่เฮา
อืม
ว่าเครื่องมือแต่เฮา
หรอ
เออเครื่องมืองง
โอ้ ว่าเครื่องมือกูออกแบบเครื่องมืองงๆว่า <laughs> ตายแล้ว
นี่ว่าคงจะขอ
กูบ่ได้ขายดอกสิวะ
ฉีดไปแล้วตอนแรก
หืม
ฉีดไปแล้ว
เศร้าแท็กก็พอได้ยิน
ผมเห็นว่าขึ้นมาเต็มจอ
เศร้าแท็ก คนบ้านเฮานั่นสิเข้าใจ
อืมอ๋อ
เศร้าแท็ก ไป ไปเอาอยู่
ข้าวไหมเนี่ย
เข้าเข้าเข้า
ดูไม่ออกเลย
เข้าเข้าเข้า เข้าเข้าเข้า เข้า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 
โอ้ไม่ข้าวเลยปืดๆเลย
เข้า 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 ไป ไป
เราจะรู้ไหมอยู่ขนาดไหน
ไป ไป
ฮะ
หือ
ไป
เราจะรู้เลยอยู่ประมาณไหน
บ่า
บานี่ ไป
เนี่ยบ่าชนแล้ว
ไป
เอียงบ่
ตัวเอียงตัวเอียง ไปอีก
เนี่ยเห็นบานี่บ่ บาเชิงนี้
มันสุดแล้ววะ
เพราะ ว่ามันเอียง
คลายก่อนคลายก่อนคลายก่อน
เอียงบ่เอียงบ่
คลายก่อนคลายก่อน ยางเอียง
หืม
ยัง
ยางเอียงยาง
ยุดเข้าไปเฉย
ยางแค่เอียงยางเขาต่อกับ นี่ทางนี้เขาก็
อืม
ทางไหนว่าทางเขายาง
มันเล็กไปหน่อยหรือเปล่า ลูกอ่านอ่ะ
มันยังไม่เต็ม แต่ไอ้บาร์นี้มันตรงขอบยาง ยัง
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าทีนี้เราต้องดันแต่ยางเฉยๆเราไปเอาตัวดำมา ก็คือ
เดี๋ยว
มีลงข้างล่างไป
ทางลงไป
ข้างล่างบอกไป
เอา
ข้างล่างไปบ่ เป็นไง
อีกแล้วนะ
อย่าให้ข้างล่างมันเลยดีเลย
ดูข้างล่าง
ตอนนี้มันตรงบาร์พอดี
ลงมาพอดี เป็นเครื่องต้องบอกเขาอ่ะ
เข้ามาเขาไป
นี่
เอาค่ายออกกัน ต่อกันแล้ว ต่อข้างขึ้น ข้างล่างของเขาไว้แล้ว ตัวดำ ตัวนี้เอาออกกันตัวดำมาดีกว่า มันส้นมันกับไปเดี๋ยว เอาตัวดำไปกัน
เป็นรอยหรือเปล่า
เอา
เป็นรอยหรือเปล่า
ตัวดำๆเข้าไป
ดูดิเป็นรอยป่ะ
ตัวดำนู่นเขาอยู่
มันส่งดึงลงข้างล่างเนี่ย
อีก
ต้องดังขึ้น
นะส่งดึงลงข้างล่าง
อีกไหนกัน พอ
ต้องดึงลงข้างล่าง
เป็นรอยป่ะ โอ้มันไม่เข้าเลยตรงนี้
ข้างหลังเข้าครับ
ไม่เข้าเท่าเดิม ตอกเข้าไม่ได้เหรอ
ต้องตอก
ฝั่งนู้นมันเข้าหมดแล้วอะ
ขาดแล้วเนี่ย
เอาขอนยางตอกทั้งนั้น
เนี่ยไม่เข้า
ขาดนิดนึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวขาดดินงอกมา
เนี่ยเข้าหมดแล้ว
ตอก
ไงมันไม่ถึงรองเลย
ขอนยางตอกทั้งนั้น เสาเหนียวก็
ที่ว่าเราจะดันเข้าไปอีกนะ
อันนี้มันเก่าแล้ว
ไม่รู้ว่ามันดันข้างเดียวได้ไหม เอาอันนั้นแหละ
ขอนยางให้หน่อย
ตอกตรงนี้
ขอนยางให้หน่อย
ขอนยางตอก เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว อีก เริ่มเข้าแล้ว อีกอีกอีก อีกเข้าแล้ว
อืม
เริ่มเข้าแล้วอีกไหมอีกไหม
นิดนึง มันสีลูกมูบีบีนะ
พอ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  ทำกันข้างหลังแล้ว ต่อกันละ
มันเป็นรอยเลยอ่ะฝั่งนี้
อืม
เห็นไหม
อืม ดันเข้าไปอีกนิดนึง
เนี่ย
เออไม่เป็นไรมันเป็นรอยข้างนอก
ตัวเนี้ยมันเป็นไรไม่เป็นไรแล้วมันขาดอ่ะ
ยางเข้าแล้ว อันนี้เอาเข้าอีกวะ
อ๋อ เอาครับ ตึงแล้ว
เอ๊ะ
เอาปะ
อีกหน่อยมั้ยอีกหน่อยมั้ย อีก ยังได้อยู่นะอีกมันส้นๆอยู่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งกันเบิ่งกัน เออพอแล้ว
พอกับพอส้นกันละ
สิหลายแล้วทีนี้
พอดีนะ ได้อยู่
สอนได้อยู่
ได้เยอะนะ แล้วเราจะยกหันมายังไงทีนี้
อืม
เราจะยกเครื่องหันมาได้ยังไงทีนี้
เอา